สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซลล์จอห์นบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เซลล์จอห์นจะพาเพื่อนๆมาชมรถคันนี้นะครับคันที่จอดอยู่ข้างหน้าผมนะครับเป็นรถไฮบริดนะครับจัดได้ว่าเป็นรถยอดนิยมของรถโตโยต้ารถประเภทรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือรถ โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดห้า HEV Premium Luxury นะครับอันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถรุ่นท็อปสุดนะครับของรุ่น YarisCross นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับลักษณะ รอบๆคันก่อนที่เราจะไปชมภายในกันก่อนนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับด้านหน้านะครับไฟเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Projector นะครับมีเซ็นเซอร์หน้า สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับแล้วก็มี กล้องหน้านะครับซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณกระจังหน้าตรงด้าน ด้านล่างของสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ ทีนี้ขยับมาดูตรง ล้อรถนะครับล้อรถเป็นล้อขอบ สิบแปด เป็นล้อโครเมียมรมดำนะครับโครเมียมรมดำความฐาน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับฐานยาวล้อนะครับล้อหน้ากับล้อหลังนะครับขยับมาดูตรงกระจกบังลมหน้านะครับกระจกบังลมหน้ามีกล้องหน้านะครับมีกล้องหน้าซึ่งเป็นกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ตรงบริเวณ ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะครับ ทีนี้กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างมีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟ เลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตรง ด้านล่างนะครับด้านล่างหูกระจกข้างนะครับเป็น มีกล้องนะครับมีกล้องนะเห็นไหมครับอย่างกล้องอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยกล้องนะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับซึ่งในรุ่นของ YarisCross ที่มีกล้องรอบคันนะครับจะมีเฉพาะรุ่น Premium Luxury เท่านั้นนะครับรุ่น Smart แล้วก็รุ่น Premium นะครับไม่มีกล้อง รอบคันนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับน้ำมัน เบนซินครับเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังมีกล้องหลังด้วยนะครับมีกล้องอ่ากล้อง ซี ซี ที วี นะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยณปัจจุบันนี้กล้องหลังนะครับกล้องหน้ากล้องหลังที่เป็น ซี ซี ที วี นะครับถือว่ามีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับเวลาที่เราขับขี่บนท้องถนนนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเปิดยังไงนะครับเวลาการเปิดเรากุญแจมันจะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจนะครับเวลาเราเปิดจากกุญแจเราเปิดได้โดยการกดแช่นะครับกดแช่ แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับสัญลักษณ์ดังตืดขึ้นเราก็ปล่อยเลยนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง พอเรามาปุ๊บเราก็มาดูนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับมีทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นตัวนะครับตัวที่ เป็น ใช้วางของได้นะครับวางของในลักษณะที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นที่ บังนะครับบังทัศนวิสัยเวลาที่กระจกนะครับกระจกบังลมหลังเวลาที่เรา เอาของมีค่าของอะไรที่มีค่าเอาไว้ในรถนะครับเพื่อที่ไม่เป็นการล่อตาล่อใจของคนที่ไม่ประสงค์ดีกับรถของท่านนะครับ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับเบาะนะครับเบาะหลังนะครับพับสี่สิบ หกสิบได้นะครับพับพับสี่สิบ หกสิบได้ แล้วก็ตัวไอตัวใส่สัมภาระนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยใส่ของใส่สัมภาระได้เลยนะครับ แล้วก็ อ่าตัวนี้นะครับมันมีสองระดับนะครับ เวลาที่เราจะใส่สัมภาระใส่ของนะครับมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ความสูงก็ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับประมาณห้าเซนติเมตรเราก็เอาขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับ มีไฟให้นะครับ มีไฟอยู่บริเวณด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้แล้วก็เอาลงได้เลยนะครับ เอาลงได้เลยนะครับ หรือตัวนี้นะ คานตัวนี้เราจะเอาลงก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะปิดกุญแจนะปิดกุญแจเราก็กดแช่ไว้นะครับ กดกุญแจ เมื่อเราเอาสัมภาระเอาสิ่งของออกจากรถแล้วนะครับ เราก็กดแบบนี้นะครับ กดแช่ได้เลย กดแช่ได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูลักษณะภายในนะลักษณะภายในอ้าวขออนุญาตดูเป็นด้านหลังก่อนครับ ด้านหลัง เมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง belt นะครับ belt มีสามสายนะครับ อันนี้เป็นที่พักแขนนะครับ ที่พักพักแขนมีแก้วที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้ เบาะพับหกสิบสี่สิบได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวบริเวณคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางมีแอร์หลังให้นะครับ แอร์หลังให้ แล้วก็มีอ่าที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C สองจุดสอง ตำแหน่งด้านล่างตรงช่องแอร์นี้นะครับ นะทีนี้ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่นท็อปสุดรุ่น Premium Luxury จะมีอ่า มีซันรูฟนะครับ มีซันรูฟนะครับ เปิดได้ นะครับ เปิดได้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่มีนะครับ จะมีซันรูฟเฉพาะรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟอ่านแผนที่นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็กดหนึ่งตำแหน่ง อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ควบคุมนะครับ ตัวควบคุมกระจกนะครับ ตัวควบคุมกระจก อันนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวควบคุมกระจกทั้งหมดครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้หลายทิศทางนะครับ ปรับได้หลายทิศทางนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วแต่ผู้ขับขี่นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นฝากระโปรงหน้าอยู่บริเวณเข่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ อันนี้เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มในเรื่องของการควบคุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จุดอับสายตา อันนี้เป็นจุด อันนี้เป็นตำแหน่งของ ความผิดปกติลมยางนะครับ ลมยางนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ เปิดด้านหลังนะครับ อันนี้กันชนนะครับ มันก็จะมีบอกหมด นะครับ ทีนี้มาดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นประมาณนี้นะ พวงมาลัย ประมาณนี้พวงมาลัย นะครับเป็นแบบนี้ หน้าจอตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาที่ประตูปิดไม่สนิทหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ถ้ามันจะบอกนะครับตำแหน่งมันจะบอกมีสีแดงนะครับพริบกระพริบอยู่นะครับเห็นไหม นะครับ คอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลาง อันนี้โครเมียมนะครับโครเมียม ตำแหน่งเกียร์ นะครับตำแหน่งเกียร์ก็จะบอกบอกหมดนะครับ อันนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ Wireless Charger ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับชาร์จ Wireless Charger ได้ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C มีหมดนะครับ Push Start อยู่ตรงนี้นะ Push Start อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ปกติจะอยู่รถทั่วไปจะอยู่บริเวณไม่ด้านซ้ายก็ด้านขวาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ตัว YarisCross จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งกับเกียร์เห็นไหมครับเนี่ย ปุ่มสตาร์ทได้เลยนะอันนี้มีป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นะครับ แอร์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูตรงนี้นะครับ ตรง บังลมนะครับไอ้ตรง บังแดดนะครับตัวนี้นะครับบังแดดก็จะเป็นตัวนี้ให้เห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเปิดมาปุ๊บไฟก็จะมีมีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะครับทำให้มองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ไปอ่านแผนที่เห็นไหมครับเนี่ยปึ๊บนี่นะครับ ไปอ่านแผนที่โอ้โห อันนี้ที่เปิดซันรูฟนะครับ อันนี้ เปิดซันรูฟเปิดตรงไหน เปิดตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันมี open นะครับ เปิดปุ๊บปิดมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่กล้องนะครับ กล้องหน้ากล้อง ซี ซี ที วี นะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ YarisCross นะครับอันนี้